สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกชกร บุญสมบัติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอาชา เพิ่มทวี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรสิงห์นาค นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนสามัคคี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ค่ะ
โครงงานของหนูมีชื่อว่า สืบสานงานร้อย เม็ดน้อย ๆ ลูกปัดโนรา
ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนสามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีการฝึกฝนการรำมโนราให้แก่นักเรียน ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงเรียนเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ซึ่งยาวนานมามากกว่า 30 ปี จากปราชญ์ชาวบ้านที่ได้ถ่ายทอดศิลปะการแสดงไว้ให้นักเรียนมารุ่นต่อรุ่น จนปัจจุบันได้บรรจุมโนราเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในหลักสูตรทางการศึกษา แต่สำหรับการทำชุดมโนรา พวกเราตระหนักว่าในอนาคตที่เป็นยุคของการใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรผลิตลูกปัดแบบสมัยใหม่ที่มากขึ้น อาจจะทำให้งานฝีมือด้านการถักการร้อย และการนำลูกปัดมโนรามาสร้างสรรค์ชิ้นงาน อาจจะค่อยๆ ลดน้อยลงจนเลือนหายไป จึงมีความสนใจที่จะเรียนรู้และอนุรักษ์การร้อยลูกปัดมโนราให้คงอยู่ต่อไป
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาลวดลายการร้อยลูกปัด และความเชื่อของสีลูกปัดมโนราในสมัยโบราณ 2. เพื่อศึกษาลวดลายการร้อยลูกปัดบนชุดมโนราของโรงเรียน 3. เพื่อนำวิธีการร้อยลูกปัดมโนราไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์พวงกุญแจและสายคล้องแมส 4. เพื่อเสริมสร้างจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ การจัดเรียงสีของลูกปัดมโนรา 5. เพื่อสืบสานศิลปะหัตถศิลป์การร้อยลูกปัดมโนราให้คงอยู่ต่อไป
วิธีการดำเนินงาน ขั้นวางแผนและเตรียมการ ร่วมกันศึกษาค้นคว้าข้อมูล สังเกตถึงลวดลาย ความเชื่อเรื่องสี และวิธีการร้อยลูกปัด ขั้นลงมือปฏิบัติ สำหรับพวงกุญแจ จะนำลูกปัดมาร้อยจนเกิดเป็นลวดลายใหม่ ซึ่งพัฒนาจากลายลูกแก้วที่อยู่บนชุดมโนราของโรงเรียน โดยใช้สีตามจินตนาการของตนเอง และผลิตภัณฑ์สายคล้องแมสแบบเส้นเดียว จะนำลูกปัดมาร้อยโดยคำนึงถึงการจัดเรียงสีให้มีสีสันสวยงามและน่าใช้ ผลจากการศึกษา พบว่าในสมัยโบราณลวดลายการร้อยลูกปัดบนชุดมโนรา มีทั้งหมด 3 ลาย คือ 1. ลายลูกแก้วหรือลายขนมตัด โดยเรียกจากความคุ้นเคยในการทำขนมพื้นบ้านเป็นถาดใหญ่ เมื่อต้องการตัดแบ่งเป็นชิ้นจึงมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 2. ลายบัวคว่ำบัวหงาย โดยลายบัวคว่ำมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมปลายแหลมชี้ลงด้านล่าง ลายบัวหงายปลายแหลมชี้ขึ้นบน ถ้าเอาสองลายมาประกบเข้าติดกัน จะเป็นลายลูกแก้วพอดี และ 3. ลายก้างปลา มีลักษณะเป็นลายบัวหงายและบัวคว่ำต่อสลับกันจนหมดลาย
จากการศึกษาความเชื่อของสีลูกปัดมโนราในสมัยโบราณ จะมีลูกปัดน้อยสี บุคคลใดมีชุดมโนราสีที่ต้องโฉลกกับตนเอง ก็จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่างๆ เช่น สีเหลืองมีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ สีฟ้านำพายศถาบรรดาศักดิ์ สีน้ำเงิน เสริมวาสนาให้สูงขึ้น ให้ร่ำรวยขึ้น สีส้มอิฐมันปู เสริมความอยู่ยงคงกระพันชาตรี สีเขียวหยกชักนำเงินทองเข้าบ้าน สีดำป้องกันอันตรายและอุบัติเหตุ สีขาวกำไลหยกเสริมให้อายุมั่นขวัญยืน
สามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญานี้ไว้ได้โดย
1. เผยแพร่ผลงานผลิตภัณฑ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างค่านิยมและกระตุ้นให้รุ่นน้องผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้การร้อยลูกปัดมโนรา ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์อันวิจิตรที่สวยงามของชาวใต้ 2. จัดนิทรรศการแสดงผลิตภัณฑ์จากลูกปัดมโนรากับโรงเรียนภาคีเครือข่าย 3. จัดทำวิดีโอบันทึกขั้นตอนการร้อยลูกปัดมโนรา และบอกเทคนิคต่างๆ เพื่อรักษาองค์ความรู้ให้คงอยู่คู่กับนักเรียนในรุ่นต่อๆไป 4. นำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในงานต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ทั้งยังเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วย
ขอบคุณค่ะ